ช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบางปะกอก เก้า International
ช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ หัวข้อวันนี้สำคัญมาก ๆ นั่นคือโรคลิ้นหัวใจรั่ว ภัยเงียบที่ควรระวัง หรีดอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมหัวใจและหลอดเลือด นายแพทย์สุปรีชาธนะมัย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณหมอคะ อันดับแรกเลย โรคลิ้นหัวใจรั่ว คืออะไรคะ
คือลิ้นหัวใจเราเนี่ยปกติอาจจะจะปิดสนิทนะครับ แต่ว่า
ค่ะ
เมื่อเกิดภาวะบางอย่างเนี่ยนะฮะทำให้ลิ้นเนี่ยไม่สามารถปิดได้ เพราะฉะนั้นจะจะมีเลือดไหลย้อนกลับไปทางที่เข้ามานะครับ
อืม สาเหตุจริงๆ เกิดจากยังไงคะ ถึงจะมีโรคลิ้นหัวใจรั่วคะ
อ๋อมีหลายสาเหตุแต่ว่าทั่วๆไปที่เราเจอคือในบ้านเราก็มี rheumatic นะฮะ rheumatic fever ฮะเกิดจากการติดเชื้อของเชื้อแบคทีเรียในกลุ่ม strep นะครับมักจะเกิดตอนอายุน้อยๆนะครับแล้วก็มันมีพิษก็เข้าไปในกระแสเลือดแล้วไปทำให้หัวใจอักเสบแล้วก็ตัวลิ้นหัวใจอักเสบด้วยอันที่สองก็คืออาการติดเชื้อติดเชื้อเข้าไปในกระแสเลือดแล้วก็ไปถึงลิ้นหัวใจทำให้ลิ้นหัวใจอักเสบ
อืม ดังนั้นการวินิจฉัยและรักษาล่ะค่ะ
ความนี้
เราจะทำอย่างไรคะ
อันที่หนึ่งประวัติก่อนเราสงสัย
ค่ะ
ก่อนนะฮะอยู่ดีทำไมถึงเหนื่อยแล้วก็อันที่สองคือตรวจร่างกายอันที่สามก็ทั่วๆไปคือเอ็กซเรย์นะครับเอ็กซเรย์ทรวงอกนะครับจะเห็นทั้งปอดทั้งหัวใจถัดไปถ้าสงสัยก็ต้องคลื่นไฟฟ้าหัวใจอีกอันต่อจากนั้นเพื่อจะยืนยันว่าการวินิจฉัยเราเนี่ยควรจะถูกต้องนะครับเราก็ไปทำเครื่อง
ค่ะ
Echocardiography ก็คือไอ้คลื่นเสียงสะท้อนของหัวใจนะครับเราก็จะได้เห็นว่ามีรูรั่วเออมีลวดที่ตรงลิ้นหัวใจอันไหนนะครับถ้าเป็นน้อยๆเราก็รักษาด้วยทางยาแล้วก็คุมควบคุมอาหารโดยเฉพาะพวกเค็มเป็นมากขึ้นเนี่ยก็อาจจะต้องถึงขั้นผ่าตัดปัจจุบันผ่าตัดก็ทำได้สองแบบก็คือ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งซ่อมลิ้นหัวใจหรือสองที่สองคือเปลี่ยนเอาลิ้นหัวใจเทียมครับทำจากโลหะครับ
อืม อ๋อเอาลิ้นหัวใจเทียมอืม
ปัจจุบันมีอยู่สองชนิดก็คือลิ้นโลหะที่เขาเรียกเราทำจากโลหะ
ค่ะ
นะครับอันที่สองคือทำจากอวัยวะของสัตว์เช่นจากลิ้นหัวใจของหมูมาเย็บเป็นลิ้นหัวใจคน
ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดนะคะ ตรวจร่างกายประจำปี เราก็ได้รับทราบเรื่องของโรคลิ้นหัวใจรั่ว ภัยเงียบที่ควรระวัง จากนายแพทย์สุปรีชาธนะมัย ขอบพระคุณมากๆค่ะคุณหมอคะ
ครับ
Happy Life กับคุณหรีด